ค่ะอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาในเรื่องของการตกแต่งสวน หรือว่าเรื่องใด ๆ ของบ้านนะตอนนี้เราเปิดรับสายสดแล้วนะคะที่เบอร์
ครับ อ่าประดับได้
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เก้าพอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ตอนนี้ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องใดของบ้าน
ครับ เรื่องจัดสวนก็ได้เรื่องบ้านวันนี้เรามีโมเดลบ้านคือให้เห็นอันนี้อันนี้มีคนถามว่าอันอันนี้ไม่ใช่เครื่องมือไม่ใช่เป็นที่หมอเป็นเครื่องตรวจสอบรอยรั่วของท่อนะฮะปกติการประปาใช้อยู่แล้วก็วิธีใช้ก็ใช้เหมือนหมอมากเลยนะฮะก็ทำงี้แล้วแล้วจิ้มไปที่ผนังนะครับสมมติว่านี่ผนังบ้านแล้วกันนะสมมติท่อรั่วเนี่ยไม่ทราบว่ากล้องจะได้เห็นหรือเปล่าคือท่อมันจะวิ่งมาจากไหนรั่วแล้วก็แตะไปที่ผนังเ,
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาท่อรั่วเสียงจะดังจัดจัดจัดที่ผนังนะครับแล้วส่งสายมันที่นี่แต่ต้องอาศัยความชำนาญนะฮะวิธีนี้ทำเหมือนหมอปกติหมอมันจะไม่มีเหล็กแหลมอย่างนี้นะจะเป็นแป้นๆนะฮะอันนี้เป็นเครื่องมือตรวจสอบสอบรอยรั่วนะอบตจะใช้เยอะเพราะว่าผมเห็นอบตไปใช้นะอย่างเงี้ยครับสมมติว่าผนังอันนี้จะมีท่อฝังก็แตะไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเวลาท่อรั่วน้ำจะดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดจะมาที่นี่เลยนะฮะ แค่แค่เคาะแค่นี้จะดังถึงหูอย่างแรงเลยนะฮะงั้นแบบว่าจะแรงมาก ก็ผู้หญิงก็ตรวจสอบได้ดูคอลัมน์ผู้หญิงซ่อมบ้านแต่
ค่ะ
แล้วอันนี้ให้เห็นว่านะครับให้ให้เห็นโมเดลอันนี้นะครับ บ้านเนี่ยที่เห็นเป็นรอยยิกยิกยักยักเนี่ยคือรอยร้าว ที่ จะพบเสมอ
ค่ะ
นะเพื่อเพื่อเดี๋ยวเวลาท่านถาม เดี๋ยวผมก็จะหันโมเดลบ้านท่านรั่วตรงนี้ใช่ไหมร้าวตรงนี้ใช่ไหมจะได้คุยกันได้นะสะดวก
อ๋อรอยขีดขีดที่อยู่ตาม
ใช่ใช่ครับนะนะ
รอบๆบ้านหมายถึงว่าอาจจะเป็นรอยรั่วที่เกิดขึ้นในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ดูก็ได้นะฮะ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมันรอยรอยร้าวที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอคือเป็นปกติของบ้านเราจะพบเสมอว่าตามเนี้ยเช่นมุมวงกบขอบวงกบเนี่ยนะฮะ วันนี้ถึงจะคุยเรื่องสวนท่านก็ถามเรื่องบ้านได้หรืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ถ่ายอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับถามได้หมดเลยนะฮะปืนไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่เป็นโฟมแล้วฉาบปูนแล้วเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
นะลองดูนะฮะคือจะเห็นว่ารอยร้าวยอดฮิตเนี่ยคือรอยร้าวเดี๋ยวให้ close up นะถ้าถ้าท่าน switching ได้นะ ก็ที่ตรงนี้ครับรอยร้าวยอดฮิตคือที่มุมหน้าต่างเนี่ยเลยนี่มันเป็นรอยร้าวที่
อ๋อที่มุมหน้าต่าง
มุมหน้าต่าง
ระยะเวลาเท่าไหร่คะจากหลังจากที่สร้างแล้วถึงจะมีอาจจะมีรอยร้าวอย่างนี้เกิดขึ้นได้
เออเช่นประมาณสักสามปีแล้วก็เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นไปได้นะจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็น
อ๋อ
โมเดลที่เข้าสเก็ตแล้วนะฮะก็คือจะเห็นว่ามุมเนี้ยนะนะตรงเนี้ย ไม่ได้เกิดผิดปกตินะฮะเกิดจากรอยร้าวเกิดยังไงเกิดเพราะวงกบประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นขยายตัวไปก็จะเกิดรอยร้าวอย่างนี้ก็ซ่อมด้วยอะคริลิกก็หายแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจรอยร้าวเหล่านี้เกิดขึ้นที่มุมเสมอมุมที่เป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
บัวชนหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะครับสามารถแก้ไขได้แล้วส่วนจุดรั่วหลังคาอยู่ที่สันหลังคาทั้งหมดเลยนะครับจุดรั่วหลังคาอยู่ที่สันนะฮะจุดรั่วหลังคาไม่ได้อยู่ตรงกลางกระเบื้องนะอยู่ที่สันหลังคาทั้งหมดเลยพวกนี้อย่าอย่าใช้ปูนปะนะฮะต้องใช้อะคริลิกหลังคาที่เขียนว่า
อ๋อ
roof seal เนี่ยคือคือส่วนที่อยู่บนบนนี้ที่สันตรงนี้จะมีปูนปะอยู่นะฮะ ส่วนนั้นคือจุดรั่วหลังคา
จะมีอะคริลิกสำหรับหลังคาโดยเฉพาะเหรอคะ
และ หลังคาใช่ครับเรียก roof seal และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่จะรั่วมากก็คือยอดฮิตนี่ครับ รางตะเข้ราง ตรงเนี้ยตรงนั้นน้ำอย่าเอาปูนไปโปะเป็นเด็ดขาดนะฮะตรงนี้คือเป็นเช่นอาจจะมีกระเบื้องหลุดล่อนไปต้องใช้อะคริลิกหลังคา
ค่ะ
หรือว่าไปไปทำข้างในนะนี่คือสันหลังคาคือทั้งหมดจุดสันนี้เป็นจุดรอยรั่วจุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงเมื่อระยะเวลาผ่านไปบ้านอย่างนี้วิศวกรจะออกแบบไว้หกสิบปีนะครับ
ค่ะ
เมื่อสามสิบปีควรจะซ่อมใหญ่ พรุ่งนี้ท่านจะได้รู้ว่าวัสดุดีๆนั้นจะทำให้บ้านคงทนถาวรเหมือนเราอนามัยดีน้องพลอยตอนเกิดมาปุ๊บ พ่อแม่เราฉีดยาวัคซีนให้อย่างดีบ้านจะทน
อืมก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่เลือกวัสดุ
ใช่ครับ อ่าใช่
ในการสร้างบ้านเลย
สมมติเทปูนปุ๊บแล้วเอาปูนเอาใส่เหลวๆน้ำๆเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะไม่ทนถึงหกสิบปีนะฮะอาจจะห้าปีปิ๋วแล้วนะก็เป็นไปได้เพราะว่าวัสดุไม่ดี
ค่ะ
หรือวัสดุดีเทคนิคไม่ดี หรือเทคนิคดีช่างฝีมือไม่ดีนะฉะนั้น
ค่ะ
สี่ดี ในการสร้างบ้านเราย้ำเสมอนะครับคือวัสดุต้องดีเทคนิคต้องดีช่างฝีมือต้องดีและขั้นตอนการทำงานต้องดีครับ
อื
อ่าฉะนั้นอ่ะดูเรื่องสวนต่อ
ม ค่ะ
ผู้หญิงจะชอบมากคืออย่างเงี้ย น้องพลอยก็ชอบไปเลือกไอ้พวกอะไรนะกระถางนกอะไรเงี้ยเนี่ยเด่น
มีนกมีอะไรมาประดับให้มันดูสวยๆน่ารัก
อ่าอ่าอ่า คือเขาบอกว่าหลักการจัดสวนงี้น้องพลอยหรือท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาสิ่งที่ชอบเลยถ้าน้องพลอยชอบอย่าไปตามใจคนนักจัดสวนเดี๋ยวให้ตัดตัดปฏิภาพนะฮะให้ดูอันเนี้ยมีมีนกห้อยอยู่สามตัวนะมีกระถางเดี๋ยวให้ทีมงานตัดปฏิภาพทีฮะลองตัดตัดเข้าไปปฏิภาพแล้วจะเห็นว่ามีมีนกห้อยอยู่อาจจะเป็นกระถางเป็นกระต่ายอ่าอย่างเงี้ยครับนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เอามาแต่งเสริมได้ทีนี้เขาบอกว่าไอ้พวกนี้ต้องต้องแล้วแต่ใครชอบ
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ชอบนกอาจจะชอบอีแร้งหรืออะไรเงี้ยมันมีเดี๋ยวนี้นกยักษ์นะเป็นนกเงือกอะไรก็ก็ไปเอามาเสียบเสียบไปนะฮะพวกนี้ต้องมันจะมันวัสดุเหล่านี้ดีตรงที่ทนแดดทนฝนไม่ต้องไปรดน้ำนะครับนะแล้วทางเดินเนี่ยคนคนนี้เป็นนักเรียนบ้านโฟมนะฮะเขาก็จะเอาแผ่นโฟมมาแล้วก็ติดก้อนหินมันยกได้ไงถ้าเป็นแผ่นปูนอะไรมันจะมันจะหนักไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แผ่นโฟมหมายถึงว่าบนพื้นที่เหมือนก้อนหินจะเป็นแผ่นโฟมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ไหม อ่าใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเห็นว่าน้องพลอยเดินได้เลย
แข็งมากค่ะ
ใช่แข็งมากนะฮะเพราะมันเจ็บฉาบปูนแล้วนะฮะก็แบบนี้คือเนื่องจากว่าท่านนี้เป็นนักจัดสวนแล้วก็ไปเรียนไปอบรมบ้านโฟมมาแล้วเขาก็เลยมาประยุกต์ใช้นะฮะ
ค่ะ
สักวันหนึ่งท่านจะได้เห็นเขาที่นี่ผมจะให้เขาเนี่ยครับเขารับทำหมดเลยนะบ่อปลาอะไรอะไรเนี่ยรับออกแบบหมดเลยนะ
อืม
แล้วผมท้าบทามเขาแล้วเดี๋ยวรอคิวเขาว่างอยากให้เขามาแชร์เรื่องสวนโดยตรง
ค่ะ
วันนี้ผมไปเอาภาพจากร้านที่ร้านเข้ามานะครับอยู่
ค่ะ
ถ้าใครไปแวะไปกินกาแฟได้นะครับตรงนี้มีเป็นร้านกาแฟด้วยจัดสวนด้วยครับ และข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า อย่าให้มันอยู่โล่งมากเกินไปของพลอยเอาเอาเขาเรียกว่าสแลนนะครับเป็น พี วี ซี บังแสงลดแสงลง
กรองแสงได้บ้าง
กรองแสงลงนะอย่าไปใช้อะคริลิกเพราะมันจะร้อนมากต้องให้น้ำฝนอะไรหลั่งไหลมาด้วยนะฮะแล้วอย่างเงี้ยพอแล้วนะครับรำไรรำไรพอเดินเข้าก็ไม่ร้อนฝนตกมาน้ำลงบ้างเปียกบ้างก็ถือว่าธรรมดานะต้องประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปเนี่ยครับต่อไปน้องพลอยจะเห็นข้างในเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่กินได้เป็นส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้สะระแหน่นะ
ค่ะ
สุมสะระแหน่เลยใส่กระถางให้ล้นออกมาเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราจะทำอะไรก็กินเนี่ยซุ้มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของกินได้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นการจัดสวนอย่างง่ายนะครับเขาบอกว่าพยายามจัดวางกับพื้นตามใจตัวเอง เช่นบางคนอาจจะไม่ชอบพันธุ์นี้ก็ไปใช้อย่างอื่นนะเขาบอก
ค่ะ
คือคนจัดสวนเนี่ยพอวางอะไรดูเหมือนมันมันเข้าล็อกหมดนะแต่แต่ว่าเราเองก็วางตามใจตัวเองถ้าเราดูสวยก็โอเคแล้วนะครับเพราะบอกว่าถ้าเราดูสวยนะท่านพลอยชื่นชอบคือวางยังไงก็ได้เนี่ยเขาบอกว่ามีวัสดุอะไรก็เอามาวางเลย
ก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของเราแล้วเราชอบแบบไหนเราก็จัดได้เลยในแบบนั้น
วาง ใช่ครับ อ่าใช่ฮะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะสร้างสรรค์อย่างนี้ดีกว่าแล้วต่อให้ เราไปจัดอีกอีกที่หนึ่งก็จะไม่เหมือนกันเพราะแล้วแต่สภาพแวดล้อมนะครับนะพยายามให้มันมีน้ำให้มันชื้นๆเอาไว้เขาบอกว่าพยายามตั้งไปเดี๋ยวนี้กับกระถาง พี วี ซี ไม่แพงอยู่แล้วนะฮะกระถางต้นไม้อาจจะเป็นอุปสรรคคือ หล่นแตกเดี๋ยวนี้ใช้ พี วี ซี ไปแล้ว
ค่ะ
นะก็ไม่ได้ร้อนนะครับ พี วี ซี เป็น พี วี ซี สังเคราะห์เป็นเป็น พี วี ซี ที่เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ถ้าอยากได้บ่อปลาก็ทำงี้อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะ ทำให้มันร่มรื่นให้มันให้ปลาอยู่อย่างสุขสบายนะครับอย่าให้ปลาเนี่ยมันมีต้นไม้มีร่มไม้มีถ้ำมีอะไรของปลาอยู่แล้วครับ
ก็ถ้ามีบ่อปลาก็ต้องมีการดูแลเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่มากขึ้นใช่ครับเพราะบ่อปลานี่มันจะต้องมีบ่อกรองไงคือมีปลาอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องมีกรองนะฮะกรองน้ำนะบ่อกรองนี้จะซ่อนไว้จะเห็นว่าน้ำหลั่งไหลมาตรงนี้เป็นเพราะว่าผ่านบ่อกรองมาแล้วนะ
ค่ะ
นะ ทำได้นะฮะเขาบอกจัดสวนจัดไม่ยากขอให้ท่านไม่ต้องมีความรู้เลย นะ
ไม่ต้องมีความรู้ก็จัดได้เหรอคะอาจารย์
ไม่มีไม่ต้องมีความรู้เลยนะเพียงแต่ว่าเลือกอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวนี้น้องพลอยอยากได้อะไรสวนญี่ปุ่นไปไป search ทางเน็ตใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รูปเนี่ยไปที่ร้านเลยเขาจะจัดเป็นต้นไม้อย่างนั้นมาให้แต่ใส่ความชอบไปด้วยนะครับเช่นอยากได้นู่นไอ้นี่ใช่อยากได้ตะเกียงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อ๋อ
หรือถ้าจัดแบบสวนไทยๆจะเอาอะไร จะเอาอะไรแบบไทยๆก็ว่า
เจ้าซุ้มเจ้าโต๊ะที่นั่งอะไรมาจะเอาไว้นั่งพักผ่อนก็ทำได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ทำได้เหมือนกันฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าจัดสวนไม่มีสูตรสำเร็จมีหลักการแต่ไม่มีสูตรสำเร็จ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งให้ใส่ความชอบตัวเองเข้าไป
ค่ะ
เขาบอกเขาจากการจัดสวนมานะส่วนใหญ่เขาเขาขายต้นไม้อย่างเดียวเขาตรงนี้โอเคไหมโอเคไหมแล้วเขาไปจัดเองนะฮะเพราะว่าแต่ละคนจัดวางไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตำแหน่งจัดวางเป็นศิลปะไงน้องพลอยจะวางบนก็ได้วางซ้ายวางขวาเขาบอกว่าดีหมด ถ้าถ้าท่านชอบนะครับนะตรงชอบเชื่อใช่เนี่ยครับ สมมติเราหิ้วกาแฟมาจากข้างหน้ามานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะชมสวนค่อยตัดสินใจเลือกต้นไม้ครับหรือหรือเราจะทำของเราเองก็ได้เป็นซุ้มไม้เก่าแบบนี้ครับ
ค่ะ
นะเป็นเก่าๆนี่ก็นี่นี่เป็นเป็นโฟมนะฮะคือถ้าเป็นหินหนักธรรมดาหนักมากโฟมแล้วก็ฉาบปูนแล้วก็ทาสีลงไปครับ
อ๋ออันนี้เป็นโฟมแต่ว่าเอาปูนมาฉาบ
นะครับนะอย่างเงี้ยคือถ้าเป็น ปั้นหินทรายก็ได้นะอาจจะหนักแต่เดี๋ยวนี้สามารถปั้นด้วยโฟมได้ปั้นด้วยโฟมแกะสลักนะฮะคือเวลานี้เขาเนื่องจากเขาเป็นศิลปินนะเขาใช้โฟมมาแล้วก็แปะ
ค่ะ
เนี่ยบริเวณนี้ครับอะไรนะอันนี้นี่สะระแหน่แน่นอนสะระแหน่นี่มีเยอะนะฮะ สะระแหน่แล้วก็ใบอะไรที่กินได้ทั้งหลายเลยนะส่วนใหญ่จะมาจากพวกอีสานพริกตะไคร้ใบ ยะนาง
เวลาทำครัวก็เดินออกมาเด็ดเอาไปล้างแล้วก็ผัดลงผัดได้เลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือเขาบอกว่าสมมุติว่าถ้ามีปู่ย่าตายายอ่ะพยายามใช้แบบแบบอย่างนั้นอ่ะเยอะๆหน่อยเพราะว่าเขาจะพอใจมากอะไรที่กินไม่ได้ปู่ย่าตายายบางทีไม่ให้ปลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
คือสวยนะบางทีแพงด้วยสะระแหน่นี่ถูกก็ถูกปลูกก็ง่ายนะฮะ
ค่ะ
ผักบุ้งก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้คือถ้าอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุพยายามเนี่ย ให้เขาเดินคือมันมันได้หลายเด้งไงได้ของการออกซิเจนด้วยเวลาเดินกลางวันเผื่อปู่ย่าตายายอยู่บ้านพี่พ่อแม่อยู่บ้านก็เอาน้ำเนี่ยไปรดไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดแต่งสวนหรือว่าเรื่องใดๆของบ้านนะก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดรับสายอยู่นะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะ
ครับ อืม
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ คือส่วนท่านสมมติว่าท่านถามอยากได้พันไม้นู่นพันนี้อันนี้อันนี้ผมจะไม่รู้เพราะว่าผมเป็นวิศวกรนะฮะแต่ว่าผมได้เชิญเขาไว้แล้วนะฮะเขาจะบอกได้ว่าอย่างนี้ควรจะยังไงท่านอดใจรอนะฮะแต่สองวันสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องบ้านโฟมนะฮะเราเชิญไปแล้วและอีกอาทิตย์หนึ่งจะเป็นจัดสวนเลยนะผมขอคิวเขาไว้แล้วล่ะนะฮะประมาณปลายมกราก็จะได้เห็นเขาละ
ค่ะ
จัดอย่างนี้ต้นไม้ควรจะเป็นอะไร สำหรับคนขี้เกียจรดน้ำควรจะปลูกอะไรอย่างเงี้ยเออน้องพลอยเดี๋ยวน้องพลอยน้องพลอยขยันรดน้ำป่ะล่ะ
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยนะฮะนะคืออย่างนี้ต้องไปปลูกพวกบอระเพ็ดละอาทิตย์รดน้ำหนหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเดือนรดน้ำหนหนึ่งเนี้ยใบอะไรใบพวกเนี้ยพวกเนี้ยเขาบอกว่าคือเช่น
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะทนแดดทนฝนทนน้ำดีมากนะฮะคือมีมีแสงแดดรำไรรำไรนะฮะ คือก็เกิดจากการที่ผมทำงานแล้วไปทำงานร่วมกันเขาบอกว่าถ้ามีวัสดุอะไรที่อยู่ในบ้านจะทิ้งเนี่ยเอามารองเป็นที่จัดสวนจะดีเพราะวัสดุเหล่านี้ไม่ต้องลงไม่ไม่ต้องใช้ตังค์
อืม ค่ะ
นะมีกระถางมีมีโอ่งบุดบุดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ใครไปราชบุรีมักจะไปซื้อโอ่งบิดเบี้ยวนะ ปรากฏว่ามันแพงกว่าโอ่งธรรมดาเพราะมันบิดเบี้ยวหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
อ่าก็เนี่ยครับนี่สะระแหน่ทั้งทั้งชั้นเลยเนี่ยครับสะระแหน่ทั้งชั้น สะระแหน่พอปลูกนี้แบบใบเบ้อเร่อเลยนะครับนะฮะก็เป็นการจัดสวนแบบอย่างง่ายนะครับผู้แนะนำจัดสวนบอกว่านี่นี่รู้สึกจะเป็นอะไรใบที่กินได้อะไรบัวอะไรไม่รู้บกหรือเปล่าไม่รู้ที่กินแก้ช้ำในอะไรอะประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าให้มีก้อนหินอย่างนี้บ้างเพื่อให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีสาหร่ายมีอะไรเขียวๆอยู่เงี้ยครับมันมันจะทำให้ดีและสดชื่นอยู่ในในสวนอันนี้เป็นสวนจริงใครพอใจตรงไหนยกไปเลยนะฮะซื้อเลย นะคือวางให้ดูถ้าพอใจสมมติว่าน้องพลอยไปเดินพอใจตัวนี้ ซื้อไปเลยก้อนหนึ่ง
ยกมาวางไว้ที่บ้านเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไปได้เลยเพราะว่า มีร้านกาแฟจำนวนมากนะเช่นผมวันหนังผมจะถ่ายทำมาก้ามปูเนี่ยน้องพลอยนั่งเก้าอี้อยู่พอใจเก้าอี้ตัวที่นั่งนะยกไปได้เลยคือคือเขาจัดสวนขายอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
มีมีของขายไม่รู้ว่าเราไปนั่งอยู่ในในในท่ามกลางสวนเขาแหละรู้สึกจะเป็นร้านกาแฟบ้านปู
ค่ะ
ก้ามปูก้ามปูนะครับอยู่ตรงตรง ลาดพร้าวเนี่ยเข้าทางเลียบทางด่วนก็ได้เดี๋ยวหลังจะจะเอาไปดูคือมีน้ำตกน้ำตกเลยพอใจต้นไหนยกไปเลย
คือเขาจะเป็นร้านกาแฟเกิดเราเข้าไปแล้วเราชอบอะไรนะเราชี้เลย
เป็นร้านกาแฟ ชี้เลย
ชอบอันนี้ค่ะซื้อค่ะ
อ่าอ่าอ่าซื้อไปเลยเก้าอี้ถ้านั่งพอใจก็ซื้อไปเลยผมผมก็เออ
โต๊ะเตออะไรนี่ได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
มีได้หมดเลยเนี่ยเนี่ยอย่างพอเราเราไปเงี้ยจะจะทำยังไงก็ได้นะเกิดพอใจตรงนี้ก็หยิบไปเลยแล้วก็ถามว่าเท่าไหร่แต่ผมถามวันนั้นนะยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะ ก็ราคาปกติไม่ได้แพง
เปล่าได้ไม่แพงนะครับการจัดสวนไม่แพงนะครับอยู่ที่ท่านพอใจแบบไหนเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบอยากเล่นอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยก็แบบเนี้ยไปเลยทั้งหมดเลย แต่ขอให้มันมีวางกระดินแล้วก็มีแขวนข้างแล้วก็มีแขวนบนหลังคาแล้วห้อยๆห้อยๆด้วยอย่างเงี้ยเขาบอกจะดีนะฮะโดยเฉพาะถ้ามีพวกบ่อปลาคาร์ฟ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงผมได้เชิญเขาไปแล้วนะฮะท่านจะได้เห็นวันนี้ผมเอามาเป็นน้ำจิ้มไว้ให้ดูก่อนนะก็คือเขาเวลาเข้ามาเนี่ยถามให้หนักๆเพราะอะไรเพราะเขาจะจะอธิบายได้ดีเพราะเขาเป็นนักจัดสวนและเป็นอาจารย์สอนในหนังสือนิตยสารบ้านและสวนเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
นะคนนี้เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นนักเรียนที่เรียนบ้านโฟมมา พูดถึงบ้านโฟมก็ได้ไอ้เรื่องจัดสวนก็ได้เป็นนักจัดสวนออกแบบ sketch sketch art art เลยเข้ามานี่เหมือนศิลปินเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้การจัดสวนนั้นเป็นเรื่องง่ายๆนะครับท่านผู้ชมถามได้เรื่องบ้านเรื่องจัดสวนเรื่องอะไรได้หมด
และสำหรับคนที่กำลังจะจัดสวนน่ะมีข้อห้ามหรือว่าข้อระวังอะไรไหมคะ
ครับ ครับไม่ไม่มีเลยเขาบอกว่าขอให้ท่านแบ่งที่พื้นที่จัดสวนพยายามเช่นสมมติว่าสี่คูณห้า ห้าคูณหกเรื่อยอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะเพราะอยู่ทาวน์เฮาส์เราคงทำอะไรไม่มากทำได้หน้ากับหลังส่วนใหญ่จะทำด้านหน้าได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำด้านหลังอาจจะเป็นครัวเล็กๆน้อยๆพยายามอาหรือใต้บางคนทำใต้บันไดได้นะ
ใต้บันได
ใต้บันไดก็คือใช้ต้นไม้แบบปลอมบ้างอะไรเนี่ยใช้ลานกรวดบ้างเงี้ยประมาณนี้ครับนะฮะคือผมบอกว่าวัสดุเหล่านี้ท่านดูได้ตามหนังสือแคตตาล็อก
อืม ค่ะ
นะอย่าไปนั่งออกแบบสเก็ตอะไรมากมายต้องเป็นไปตามจินตนาการของตัวเอง
บางทีเราไปดูแล้วก็เอาไอเดียมาปรับกับสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ ใช่ใช่คือบางทีบางคนไปเจอ ยกเว้นนะครับหมายถึงว่าออกแบบ landscape อันนั้นนะไปจ้างเลยนะครับต้องมืออาชีพหน่อยเพราะเขาจะใส่ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นบ้านเขาบอกโดยเฉพาะทาวน์เฮาส์เนี่ยแต่งความความชอบเพราะว่าถ้าแต่งมากมันจะอยู่
อืม
มันอาจจะโดนใจคนออกแบบแต่ไม่ถูกใจสมมติต้องพออยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเลยก็ได้เพราะมันคนละสไตล์ไงฮะ
ค่ะ อืม
ความชอบความเชื่อแล้วมันจะใช่นะครับต้องชอบก่อนนะถ้าท่านเชื่อว่าสิ่งนี้แหละฮะเช่นเช่นจะต้องการปลูกสวนครัวตั้งเกลี้ยงเลยบางคนก็มีเพราะเขาบอกให้ฟังบางคนนี่ไม่เอาเลยนะแบบนี้นะเอาแบบทุกอย่างกินได้หมดเช่นพริกใบสะระแหน่ตะไคร้กะเพราอะไรเงี้ยนะใบโหระพาเนี่ยอันนั้นก็ทำได้นะเพราะว่าอยู่กับปู่ย่าตายายหรือบางคนชอบอย่างนั้นเลยทำอะไรต้องได้ประโยชน์ปลูกกระถินทำรั้วแล้วทำกระถินเนี่ย
ค่ะ กะเพรา
โบราณจึงเรียกกระถินริมรั้วไงฮะ
บางคนเขาก็แบบว่าจัดเพื่อให้ความสวยงามอย่างเดียวบางคนก็จัดเพื่อให้ร่มรื่นด้วย
อ่ะใช่ ลมเดินด้วยด้วย
แล้วก็ให้เอาไว้ใช้ทานได้ด้วยอย่างที่บ้านพลอยพ่อก็จัดนะ
ใช่ใช่ นะแล้ว
ก็จะมีพริกมีมะนาวมีกะเพราอะไรอย่างงี้ได้ใช้
เนี่ย เราถึงได้กินไหมหมายถึงว่าได้กินมันไหมได้
กินค่ะ
หรือหรือปลูกไว้อะไร
ปลูกไว้กินด้วย
อ่าปลูกไว้กินด้วยเห็นไหมคือบางบางคนกระถินริมรั้วน่ะกระถินกระถิน กฐินนี่เขาปลูกเป็นรั้วได้ได้ดีนะสวยแล้วก็เด็ดกินยิ่งเด็ดและยิ่งแตกยอดเยอะๆนะฮะ
ค่ะ
กฐินริมรั้วผักผักอะไรก็เรียกผักสวนครัวรั้วกินได้อะประมาณนี้เลยนะโบราณจะใช้
ค่ะ บางทีน่าจะผัดกะเพราทีอาจจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยด้วยซ้ำ
ไม่ต้องซื้อเลยใช่ครับเป็นความรื่นรมนะยิ่งเด็ดยิ่งยิ่งแบบแตกอย่างยังเหมือนใบสะระแหน่นะฮะงั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนจะนิยมแบบนั้นมากขึ้นแล้วจะมีขายกระถางเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทเท่านั้นนะเขาบอกว่าที่นี่ส่งเสริมนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะในการจัดสวน โดยเฉพาะถ้าทาวน์เฮาส์ท่านทำอะไรได้มากไม่ได้อยู่แล้วนะทำได้ที่ระเบียงเฉลียงดาดฟ้าประมาณนี้
ค่ะ ค่ะและถ้าท่านผู้ชมนะคะยังอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันตอนนี้เปิดรับสายนะคะที่เบอร์ด้านล่าง
บางคนอยู่ ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะตอนนี้พักกันสักครู่กลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ